เขาทำ vlog ของเขาอยู่แล้วคอนเทนต์ที่เหมือนกับว่าเหมือนตามติดชีวิตเขาดูไลฟ์สไตล์เขาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเราเข้าไปแล้วเขาจะมีความสุขหรือเปล่าให้เขาแบบได้เลือกกำหนด 100% ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ทุก vlog หนูพูดถึงเขาอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ช่องพีพีกรีซที่ผ่านมา
หลายคนถามว่าทำไมไม่ชวนบิวกินมาด้วย ก็จะตอบว่าชวนแล้วแต่ไม่ว่างอยากอ่านใจบิวกิน พี่เพิร์นพิริตก็คือติดภารกิจต้องไปทำงานที่ให้บิวกินอันนี้เป็นวินเนอร์นะครับผมก็เป็น ครูสอนร้องเพลงบิวกิน มันมีทั้งเซอร์ไพรส์วันเกิดที่แบบจากหลายๆคนด้วยจากบิวกินด้วย
และนี่ EP ล่าสุดก็ขึ้นปกไปเลยสิคะ
สวัสดีครับผมบิวกิ้นนะครับ วันนี้เราจะมาดูวันรับปริญญาของ PP นะครับซึ่งเป็นวันที่ผมเนี่ยรอคอยมานานแล้วก็ทุกๆคนก็รอคอยมานานตั้งแต่โอ้โหเขาเริ่มเรียน4 ปี 3-4 ปีเนาะก็วันนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
Baby, I'm falling head over heels, looking for ways to let you know just how I feel. I wish I was holding you by my side. I wouldn't change a thing, 'cause finally it's real. I'm trying to hold back, you ought to know that you're the one that's on my mind. Falling too fast, deeply in love, finding the magic in the colors of you. You're the right time at the right moment. You're the sunlight, keeps my heart going. Whoa, no, when I'm with you, I can't keep myself from falling. Right time at the
ก็ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจในตัวเขามากๆเหมือนเดิมครับดีใจด้วยครับพี่พี เราเคยคุยกันตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่เข้ามหาลัยเลยเนี่ยพอวันที่เขาแบบทำสำเร็จแล้วเราก็แบบดีใจอยากจะ ทำให้ดีที่สุดสำหรับเขา